สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ 12 สิงหาคม พศ 2563 นะคะ เป็นวันแม่แห่งชาติ วันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระราชชนนีพันปีหลวงนะคะ วันนี้มาแนะนำให้ท่านได้รู้จักธนบัตรที่ระลึกชนิดราคา 80 บาท เพื่อเป็นที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา วันที่ 12 สิงหาคม พศ 2555 นะคะ อันนี้จะเป็นแบบเต็มคืออยู่ในรูปแบบของมีปกมีเป็นแพ็กเกจครบนะคะ ครบชิ้นส่วน นี้จะเป็นด้านใน อธิบายถึงส่วนประกอบของธนบัตรทั้งหมดเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ ลักษณะของธนบัตรและก็การผลิตป้องกันการปลอมแปลงนะคะ มีภาษาอังกฤษบรรยายหมดเลย นี่ค่ะ ธนบัตรจริงๆจะมีลักษณะนี้นะคะหมวดอักษรที่ใช้คือหมวดภาษาอังกฤษ Q ซึ่งหมายถึง Queen แล้วก็หมวดที่ระลึกของไทย 9 ทธง ซึ่งจะเป็นหมวดสำหรับธนบัตรที่ระลึกทั้งหมดของไทยนะคะ ขนาดธนบัตรกว้าง 80 มิลลิเมตร ยาว 162 มิลลิเมตร ก็คือประมาณของธนบัตร ถ้าทุกท่านเคยสะสมธนบัตรก็จะประมาณธนบัตรแบงค์จัมโบ้แบงค์ 1,000 แบบที่ 14 อะค่ะจำนวนการผลิต 2 ล้านฉบับ ใครเป็นเจ้าของก็จะเป็น1ใน 2 ล้านที่ได้มีธนบัตรที่ระลึกสำหรับระลึกถึงพระองค์ท่าน ซึ่งถ้านับถึงพรุ่งนี้อะค่ะ ทรงจะมีพระชนมายุ 88 พรรษา ธนบัตรนี้ก็คือเมื่อครั้งทรงมีพระชนมายุ 80 พรรษา 8 ปีมาแล้วนะคะธนบัตรที่มีหน้าธนบัตรเพียงราคา 80 บาท แต่มีการซื้อขายในหมู่นักสะสม หรือในการหรือร้านแลกซื้อเปลี่ยนธนบัตรอยู่ที่ราคาประมาณ 800 บาทค่ะ เป็น 10 เท่าแล้วนะคะ สำหรับ 8 ปีที่ผ่านมา ด้านหลังธนบัตรนะคะ พื้นของธนบัตรก็เป็นสีฟ้าสี ของวันแม่เลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีคนใส่เสื้อสีฟ้าวันแม่เยอะแยะเลย ส่วนมากแล้วเวลาเราจะสะสมธนบัตรถ้า อยู่ที่ราคาแพงกว่าเดิมถึง 10 เท่า คือจาก 80 เป็น 800 เราก็คงจะไม่ค่อยจะซื้อกัน แต่ว่า ถ้าเกิดเราได้เป็นเจ้าของแล้วมันน่าภูมิใจมากค่ะ แล้วสวยงาม มีค่ามากมายกว่าเงิน 800 บาท ในอนาคตนะคะ เพื่อระลึกถึงวันแม่ เรามาเริ่มสะสมธนบัตรกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกรุณากดไลค์กด แชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ